ช้าที่ผ่านมานี่เอง
เช้าเช้าสายๆนี่เอง
อาร์เจนตินาครับถือว่าเกมนี้เนี่ย โอ้โหพลิกล็อกเลยนะครับเจอกับปารากวัยถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่ค่อยได้ไปดูตารางคะแนนเนี่ยเอาตามตรงคือฟ้าขาวค่อนข้าง
ครับ แบบเบอร์
ค่อนข้างแบบเบอร์แล้วแล้วค่อนข้างใสครับยกเว้นบราซิลบราซิลได้ตะเกียกตะกายอยู่นะฮะ
ใช่ อ่า แต่บราซิลก็ก็ขยับขึ้นมาแล้ว
เขาได้เจอกับปารากวัย ใช่
อืม
นะครับลูก หนึ่งศูนย์ เนี่ย หลุดกระตักล้ำหน้านะครับเป็นเอนโซครับผ่านบอลให้กับเราตาโร่ เราตาโร่เนี่ยพออายุมากขึ้นในการจบสกอร์เนี่ยเห็นไหมเราตาโร่มาร์ติเนสคุณผู้ชมไปดูตอนบอลโลกก็ได้ยิงยังไงก็ไม่เข้าแต่ตอนนี้ก็คือยิงยังไงก็เข้าครับเท้าไม่ทันไหนก็โอ้โหไงบอลอเมริกาใต้มันแบบนี้
อืม สุดยอดนะ นี่แหละ มันต้องอย่างนี้
สิ่งที่เราอยากเห็นนะฮะ
ครับ
โอ้โหครอสมาปุ๊บบอลย้อนหลังเหรอ ฟาดเข้าไปครับอย่างกับตะกร้อครับ
อื ม
ลามอส
นึก
เวสเกวสครับ
นึกว่าโรนัลโดลูกนี้
อือหือ แล้วทำได้แบบธรรมชาติมากเลยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วโหม่งย้อนอีกต่างหากครับอย่างโหดครับตรงนี้จากลูกฟรีคิกครับโหม่งย้อนกลับไปเสาสอง สองประตูต่อหนึ่งครับเป็นทางฝั่ง เอ่ออัลเดเรเต้นะครับ
โอมาอัลเดเรเต้
อือหือหม่งเข้าไปครับหมดปัญญาครับเอมี่มาร์ติเนส โอ้แล้วนี่มีหลุด โอ้ทางวาจากบอลยาวหู
แล้ว โอ้โหนี่ครับอเมริกาใต้ของแท้
ย เนี่ย
<laughs> เดปอ
นี่ไงรปภของเมสซี่
โอ้
พ่อยิงไปไหนเนี่ย
โอ้ ยิงลูกนี้นี่โดนปลดออกจากตำแหน่ง องครักษ์เลย
แต่ว่า แกเป็นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆจนตอนนี้เลยนะก็คือเดอะปอเนี่ยก็คือแบบลูกง่ายๆเอออ่าเมสซี่มาแล้วนะครับอือหือ
อ่า ลูกง่ายๆทำให้ยากซะ คือบุกหนักครับ หลังจากที่โดนนำ สองหนึ่ง เนี่ย
ครับ
อาร์เจนติน่าเองก็พยายามแบบพยายามแบบสุดๆที่จะตีเสมอให้ได้
โอ้โหหม่งย้อนกลับไปก็ไม่เข้า
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไหวครับ อันนี้ภาพมันดูมืดนะ เขาลืมปรับ
ครับ
white balance หรือว่าไฟในสนามมันมืดก็ไม่รู้นะ
ผมว่าไฟในสนามนะ
นะ
อเมริกาใต้เป็นอย่างนี้หลายสนาม
เออนะครับ
ไฟบางทีไม่ค่อยถึง
โอ้ยสุดท้ายครับ เป็นปารากวัยครับ ที่เบียดเอาชนะอาร์เจนตินาไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็มีเพิ่มเป็น สิบหก แต้ม ตอนนี้เนี่ยปารากวัยเองเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบหก
อืม
นะครับส่วนอาร์เจนตินาก็ยังรั้งจ่าฝูงต่อไปครับ
ครับ
มี ยี่สิบสอง แต้ม คือนำโด่งไปเลยครับ อันนี้อธิบายนิดนึง จังหวะลูกแรกเนี่ย ตอนแรก ไลน์แมนยกธงล้ำหน้า แต่ว่าพอกรรมการไปเช็ค
ครับ
วี อาร์ แล้ว เรียบร้อย อ่า ห้อง วี อาร์ เช็คแล้วไม่ล้ำ
ครับไม่ล้ำ
ก็เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ลาตาโรมาติเนสนี่
ขนาดซ้ายยังยิงเข้าเลยสมัยนี้
อืม นะครับ ก็ปารากวัยก็ยังมีลุ้นที่จะไปฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติสำหรับโซนนี้
ใช่ครับ ไม่น่าพลาด
อ่า แต่อีกคู่หนึ่งนี่หนักเหมือนกัน
โอ้โหบราซิล ก็คือหลังๆเนี่ย
เออ
พี่วินิถ้าจะบอกว่าบาลงดอร์แพ้เพราะอะไรก็แพ้เพราะทีมชาตินี่แหละครับผลงานกับบราซิล
อ่า
เรียกได้ว่าคนละเลเวลกับเรอัลมาดริดอะ
ครับ นี่
ไม่ยังยังไม่สามารถแบกได้เลยนะฮะ
เออ นี่หันไปจูไปเจอคอมเมนต์พอดีบอกว่าแฟนบอลโดนห้ามใส่เสื้อเมสซี่ ไม่รู้เป็นอาถรรพ์เปล่านะ
อ่า ครับ
เออ นะครับ
<laughs>
อ่ะเตะกันที่เอสตาดิโอโมนูเมนทัลเดอมาตูรินครับบราซิลบุกไปเยือนเวเนซุเอลานะครับ
ครับ อื้อฮือ ฟรีคิก
นี่ ที่กำลังลุ้นได้สิทธิ์ไปเวิลด์คัพแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยบราซิลเหนือกว่านะครับแต่ว่ามาได้ประตูขึ้นนำนี่โอ้โหชนเสาแล้วก็เด้งเข้าไป
ฟรีคิก ก็เขาบอกว่าตอนนี้อย่าเรียกว่าลาฟินยา เรียกว่าโรนัลฟินยา
เรียกว่าอะไร no
<laughs> ทำผมแล้วมันใช่กันคือโรนัลดินโญ่
เอ อราฟินญาปั่นฟรีคิกให้บราซิลนำในครึ่งแรก หนึ่งศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังลงมาเนี่ยได้นาทีเดียวครับเจฟเฟอร์สันสวาริโนครับเปิดบอลย้อนทางมาให้เตเลสโกอ่าเตลัสโกเซเซโกเวียครับ
ครับ อืม เอา
ซัดซัดเข้าไปอ่ะแล้วก็เนี่ยลูกนี้ครับ
วีนี้ โอ้โห
นาทีหกสิบสอง
มันเป็นยังไงนะ
วินิซิอุส ยิงโดนเซฟแล้วก็ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยิงออกไปอีก
โห
สองจังหวะครับ
โดนแซวแน่นอนแบบนี้
ก็ยังเสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจบเกมครับบราซิลก็บุกไปเสมอกับเวเนซุเอลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยโดนใบแดงไปด้วยนะ
ใบแดงด้วยอืม
เหลืองแดงไปนะครับ
ครับ
บราซิลเองเก็บเพิ่มเป็นสิบเจ็ดแต้มตอนนี้ก็อยู่ที่สามนะครับก็ยังอุ่นอยู่
ครับ
ไปอัตโนมัติแน่ๆแหละ
อืม
นะครับผมแต่ว่าก็ จะว่าอุ่นใจแบบร้อยเปอร์ไหมก็ไม่นะ
ไม่ครับ
อ่านะครับ ทีมเวเนซุเอลาเนี่ยเก็บหนึ่งแต้มตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่หกก็ยังอยู่ในพื้นที่ตั๋วบอลโลก สองพันยี่สิบหก แบบอัตโนมัติเหมือนกัน
ครับ
นะครับ